ตอนนี้เราอยู่เพชรบุรีครับ ตัวเมืองเพชรครับ เราจะไปกินขนมหวานอีกแล้ว เราเป็นสาวกขนมหวาน จะไปกิน โอถึง นายกีถ้าอ่านไม่ผิด ถ้าเป็นขนมหวานยังไงเดี๋ยวไปดูกัน มาแล้วครับ เราสั่งเป็นโอทึงกับไอติมโตนด ฉันก็เลยถามว่าโอทึงคืออะไร เขาบอกโอทึงคือน้ำตาลโตนดที่ไว้ราดบนไอติมเนี่ย ซูมครับซูมครับ เออ สิ่งนี้แหละ ชิมอันนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันละลาย ชิมไอติมโตนดก่อน ไอติมน้ำตาลโตนด แอลมอนด์ หอมแอลมอนด์ หอมน้ำตาลโตนด หวาน แต่หวานมาก อืมอร่อย แล้วก็มีข้าวเหนียว อืมอันนี้อร่อย
ตาเป็นประกายมาก
แต่โคตรหวานอะ โอถึงรวมสี่อย่าง มีไอติมด้วย feel เหมือนขนมรวมมิตรเหมือนกัน อืม ไม่หวานเท่าไอติม แต่อร่อยเหมือนกัน แต่อันนี้มันมีแบบพวกลอดช่อง มีข้าวโพด แล้วก็มีข้าวพิมพ์กรอบ ลองตักให้ดู อร่อย